สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามานะครับส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตอัปเดตอีกสักวันนะครับพอดีมีรถเข้ามา 3-4 คันนะครับนะฮะ เผื่อท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะฮะ ราคาเบาๆเข้าไร่เข้าสวนหรือว่ารถเก็บสภาพที่เอาไว้เก็บสะสมก็มีนะครับผมนะฮะ ก็ปัจจุบันนะครับนะฮะ ก็จะมีรถเข้าใหม่เมื่อวานมีเข้าอยู่2คันวันก่อนก็มีนะครับนะฮะ แล้วก็ ถ้ารถเก๋งนะฮะก็ตอนนี้ปัจจุบันก็จะมีมิลาดนะครับคันเขียวนะพี่ชายก็ขี่ไปรับลูกอยู่นะครับแล้วก็เข้ามาใหม่จะเป็น โตโยต้ายาริสนะฮะปี 2014 เป็นตัวท็อปมือเดียวนะครับนะฮะ แล้วเริ่มตั้งแต่คันแรกนะฮะคันนี้ถามจริงๆนะพี่ชายก็อยากจะขายถ้าได้ราคานะครับก็ราคาเบาๆนะแสนนิดๆนะฮะสำหรับคันนี้นะฮะแกอยากขายอยู่ถ้าได้ราคานะครับแสนกว่าบาทนะฮะลองมาคุยกันได้กับพี่ออฟนะครับผมนะฮะส่วนคันนี้นะครับเป็นนิสสัน บิ๊กเอ็มนะฮะ ตัวสุดท้ายปี 40 พวงมาลัย power นะครับคันนี้ก็ เดี๋ยวรีวิวรายละเอียดอีกทีนึงนะครับผมคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ นะฮะ เป็นตัว 2007 นะฮะฝาแดง 2007 ตัวสุดท้ายก่อนที่จะไปเป็นฟอนเทียนะครับรถเข้าไร่เข้าสวนราคาก็ 67,000 บาทนะครับ นะฮะแต่0.4เขาดีอยู่นะครับผมนะฮะภายในภายนอกก็ภายนอกสีสันก็อยู่ที่ประมาณ 70% นะครับภาษีไม่ขาด 69 นะครับ อันนี้ก็รอเล่มเฮงลิสซิ่งก็น่าจะประมาณ อาทิตย์ถึง2อาทิตย์นะฮะตัวนี้ก็จะได้แบบนะฮะ ฝานะครับ ฝากระโปรงที่เป็นเจาะรูระบายนะครับเพราะว่าตัวสุดท้ายก็จะเป็นประมาณนี้ต้องเป็นตัว 2007 เครื่องยนต์ 2007 เท่านั้นนะครับเป็นดีเซล power นะครับ 67,000 บาทนะครับส่วนคันนี้ 99,000 รอเบาะโอ้โหนานจริงๆนะฮะ เอาไปทำเบาะนะครับ เกือบอาทิตย์แล้วนะฮะคันนี้ก็พอดีเขาติดงานเขาก็บอกอยู่นะครับก็เดี๋ยวรอเบาะมาผมจะมารีวิวชัดเจนอีกทีนึงนะฮะเอาสภาพเดิมๆบางๆชอบแบบนี้ 99,000 แต่ถ้าให้ทำ VIP ให้นะฮะโทรมาสอบถามได้ว่าจะให้ทำอะไรหรือว่าจะให้ทำสีทั้งคันให้ก็ได้นะครับผมนะฮะ แล้วก็ 4 Wheel คันนี้รอๆเลยบอกเลยว่าสวยนะครับวีโก้ปี 2006 เครื่องยนต์ 2.5 4 Wheel ระบบขับเคลื่อน 4 Wheel 4 ล้อทำงานได้ปกตินะครับแอร์เย็นเครื่องดีภาษีไม่ขาดเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ 279,000 บาทนะครับ แล้วก็ พี่ใหญ่ของเขาก็ตัว Fortuner นะครับ 289,000 บาทฟรีโอนให้ฟรีเปลี่ยนของเหลวให้นะครับคันนี้นะฮะ ปี 2006 เช่นกันนะฮะคันนี้เป็น 3.0 Auto 4 Wheel นะครับสีสวยเดิมทั้งคันนะครับคันนี้นะฮะหาอยู่ไม่ผิดหวังนะฮะ สำหรับ Fortuner นะครับผมนะฮะ นี่ครับให้ดูรอบๆข้างเผื่อท่านใดยังไม่เคยเห็นนะครับอันนี้ฟรีโอนให้เพราะว่าแจ้งย้ายปลายทางไปแล้วที่ขอนแก่นนะครับ อันนี้ก็เอาไปทำเล่นนะฮะก็ 59,000 บาทนะฮะสำหรับคันนี้ก็ผมนะฮะ มันโหลดเตี้ยนะครับก็เลยจะต้องปรับด้านหน้าขึ้นนะติดคานด้านล่างออกยากนะอันนี้เอาไว้ทำเล่นขับเล่นขับโชว์นะครับภายในก็จะประมาณนี้นะฮะก็ถือว่าโอเคเกียร์ดีนะครับ เกียร์มันต้องได้ทำนะฮะ เครื่องกำลังไล่หน่อยนะครับเปลี่ยนถังน้ำมันใหม่นะครับจะใช้ถังน้ำมันบนนะครับผมนะฮะก็รอติดตามชมได้ราคา 59,000 เล่มพร้อมภาษีขาดเกินนะครับคันนี้ฟิล์มติดให้ใหม่ทั้งคันนะฮะ คันนี้ก็ถังน้ำมันเดิมนะมันรั่วนะครับถังน้ำมันเก่า รั่วเพราะอะไร <laughs> รั่วเพราะผมนะขี่ลงไปเนี่ย มันไปติดนะฮะมันต่ำเกินนะครับห่างแค่ประมาณนิ้วหนึ่ง เวลาคนนั่งหรือรถยุบตัวนะครับก็เลยไปเกาะก็เลย เปลี่ยนถังบนดีกว่านะครับเอาไว้ขี่ เล่นๆซื้อกาแฟแถวนี้นะครับผม 59,000 นะถ้าหาอยู่นะครับ แล้วก็ มาดูคันนี้นะฮะคันนี้ก็ L200 Power แท้โรงงานรถสวยๆนะครับ นะคันนี้ก็ 99,000 บาทถ้าเอาล้อเดิมท่อเดิมนะครับ 99,000 บาทเท่านั้นนะแต่ถ้าเอาล้อนี้ท่อนี้นะครับ header ตัวนี้นะครับผมใส่ท่อคือมันมีทั้ง header ออกไปด้านหลังแล้วก็เป็นท่อคู่นะครับเป็นสแตนเลสทั้งคันเดินใหม่ก็ 120,000 บาทนะครับผมนะฮะ งวดที่แล้วนะฮะโดนไปเรียบร้อย นะฮะ เลขออกดีมากสำหรับคันนี้นะครับหวยออกดีมาก แล้วก็ยาริสนะฮะตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับตัวท็อปสังเกตก็จะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมนะฮะ แม็กก็จะเป็นแม็กแบบนี้นะครับถ้าเป็น รุ่น low หรือตัวกลางเขาก็จะเป็นล้อกระทะนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับเป็นกุญแจ keyless นะฮะ ก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะฮะคันนี้ เก็บรายละเอียดสวยๆแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งสำหรับยาริสคันนี้มือเดียวนะครับแต่สีสันก็จะปั่นหน่อยนะครับมีริ้วรอยคราบน้ำเยอะนะฮะ แล้วปั่นน่าจะขึ้นอยู่นะครับผมนะแล้วก็คันนี้เข้ามาเมื่อวาน2คันนี้เข้ามาเมื่อวานนะครับ คันนี้เป็น Aero Body อันนี้สวยนะครับ Aero Body คันนี้สวยนะครับนะฮะยางดีภาษีไม่ขาดนะครับ นะ นะครับ power แท้โรงงานคันนี้เป็นตัวเทอร์โบด้วยนะฮะตัวนี้เป็นตัวเทอร์โบนะครับ นะฮะอาจจะมีกระบะที่ไม่ค่อยสวยนะฮะเดี๋ยวผมจะเก็บเพิ่มเติมนะฮะคันนี้จะได้เก็บเพิ่มเติมในส่วนกระบะนอกนั้นหัวเก๋งอะไรสวยหมดนะครับ คันนี้ก็ราคานะฮะ79,000 บาทนะครับผมนะฮะนี่ดูภายใน นี่ภายในสวยๆนะครับเป็นตัวเทอร์โบนะครับนะฮะ เทอร์โบโรงงานนะครับผมนะฮะ นี่ไปดูเครื่องหน่อยนะฮะเผื่อท่านใดสนใจนะครับแต่ยังไงก็ต้องรอนะฮะต้องรอผมทำความสะอาดเพิ่มเติมนะครับเก็บรายละเอียดงานสีเพิ่มเติมแต่ถ้ายอมรับได้ถ้ามาดูรีบก็มาเอาไปได้เลยนี่เห็นไหมฮะ เป็นตัวเทอร์โบนะครับผมนะฮะ เดิมบางมากนี่กันความร้อนสวยครบเดิมนะครับอันนี้ก็ไปทำสวยได้นะครับ พื้นฐานก็ถือว่าดีนะฮะแค่ในเรื่องของกระบะที่แถวเนี้ย จะมีไม่ค่อยสวยนะครับ นะฮะกระบะ aero body ก็คือผมทำไมผมบอกว่าตอนเดียวคันนี้ กระบะสวยนะครับเพราะว่าตรงชายแถวนี้เขาจะไม่ค่อยมีผุนะครับคันนี้จะมีผุมีบวมเห็นไหมสังเกตดูนะครับแต่หัวเก๋งสวยนะครับนะเพราะว่า aero body เขาจะเป็นชิ้นส่วนบนล่างต่อกันนะครับแล้วก็จะเป็นซีลกันน้ำนะในคันนี้ก็คือสีสันมัน ทำดูแล้วผิวไม่สวยนะครับเขาจะให้ช่างเขา เอาไปทำให้นะครับในกระบะนะครับแต่ถ้าเอาสภาพนี้ไปทำเองก็ได้นะครับถ้าอยากไปทำเองหรือเอาไปใช้เลยก็ได้จริงๆก็ไม่ได้ขี้เหร่นะแต่ผมแค่อยากจะให้มันสวยมากๆเท่านั้นเองนะครับผม นะ79,000 บาทนะฮะแล้วก็คันนี้เข้ามาใหม่ เป็น D-Max นะครับนะฮะ D-Max เป็นตัวไฟฟ้านะครับผมนะฮะ นี่จะให้ช่างมาติดฟิล์มดูแล้วฟิล์มมันร่อนหมดนะครับนะเห็นไหมฮะจะเป็นเส้นเป็นเส้นแล้วผมก็เลยดึงออก จะให้ช่างมาติดให้นะครับ นี่ฮะสี่ประตูหายากอยู่ตัวนี้หายากนะครับเป็นเครื่องไดเรกนะครับ มันเป็นเครื่องไดเรกนะฮะ จะมีริ้วรอยจะต้องเก็บสีเพิ่มเติมกันชนหน้านะครับอันนี้ก็เดี๋ยวยังไงเรารอเก็บสีสวยๆนะฮะเดี๋ยวมาแจ้งราคาอีกทีหนึ่งแล้วกันรอตอนนี้เดี๋ยวให้ช่างมาติดฟิล์มก่อนเบื้องต้นนะครับ คันนี้ดีนะครับผม นะฮะหาอยู่ไม่ผิดหวังนะฮะ รอได้เลยแล้วก็คันนี้นะครับเพิ่งไปลองโฟวิวมาเมื่อวานทดสอบโฟวิวถ่ายคลิปนะครับสีก็ 60-70% นะครับแต่ก็พอดูได้นะครับเรื่องของงานสีนะครับ นะฮะ ภายในก็ประมาณนี้คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 3,000 ปั๊มสายนะครับนะฮะ ก็ต้องไปทำเพิ่มเติมเอาในราคานี้ถือว่าขายในตามสภาพที่ถูกมากนะครับ นะฮะเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ หาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับสอบถามมาได้นะฮะ สนใจคันไหนยังไงสอบถามมาได้ก็ตอนนี้เรามีประมาณนี้แหละนะครับ นะสนใจโทรมาเบอร์ 0982744279 0982744279 LINE ID 0944754441 นะครับ ดูรถตัวจริงรบกวนโทรสอบถามก่อนว่ามีติดนัดติดจองไหมถ้าไม่มีติดนัดไม่มีติดจองผมให้ท่านมาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ แล้วก็ ดากอนคันนี้นะครับ ก็จะมีงานสีอยู่นะครับ นะฮะอย่างเช่นกระบะนะจะมีผิว แตกลายงาอยู่ต้องไปเก็บเพิ่มเติมนะครับ นี่ครับผิวสีแต่ฝั่งนั้นสวยนะครับ คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะปั๊มไฟฟ้าเดิมนะฮะแต่ได้เป็นตัวสุดท้าย เป็นตัวปี 45 นะฮะ 45 ก็จะได้สเกิร์ต รอบนะฮะนี่เห็นไหมฮะสเกิร์ตข้างสวยๆ ภายในมีชุดเครื่องเสียงนะครับผมนะฮะ เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับนะฮะแม็กไลเนอร์ครบ เป็นกระจกไฟฟ้ากันชนท้ายก็ยังอยู่ครบนะฮะแต่กันชนท้ายก็จะมี นิดหน่อยนะครับ มีรอยสีผิว ขึ้นนิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้าสนใจนะฮะคันนี้ก็อยู่ที่109,000 บาทสนใจติดต่อมาได้นะครับผมนะฮะ ประมาณนี้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ